ครับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับจังหวัดระนองนี่เปรียมจะนันอาบน้ำแร่แลระนองประจำปี 2565 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของจังหวัดระนองนะครับและก็กระจายรายได้แก่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายในประเทศภายใต้มาตรการโควิด -19 เราเล่นกันมาทุกปีนะโยมเราไม่ได้ไปสักปีทีนะ
ค่ะ อืม
อยากไปนะครับอยากจะรู้บรรยากาศเป็นผันพืชเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองครับท่านสมเกียรติศรีสะเนตรท่านมาในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ่าวเกี้ยงกับหญิงอ้ำครับ
ค่ะ
ครับท่านครับเมื่อมาถึงเมืองระนองก็ต้องพูดถึงน้ำแร่ระนองนะครับน้ำแร่ที่นี่มีความพิเศษยังไงบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
<laughs> ครับผม อ๋อน้ำแร่ที่นี่เป็นน้ำแร่ที่ดีที่สุดในโลกเลยครับเพราะไม่มีสารเจือป้นโดยเฉพาะกำมะถันใดๆเลยสามารถที่จะ
โอ
เดิมก็ใช้อาบอย่างเดียวตอนหลังมาทำเป็นพวกเครื่องสำอางพวกสปาพวกอะไรได้หมดเลยครับ
อื
อื
ม
ม
ก็คือมีความปลอดภัยใช่ไหมคะ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติ 100%
ไม่ ใช่ไม่มีเจือปนสารอันตรายโดยเฉพาะกำมะถันอะไรที
อืม่
มีอยู่ในน้ำแร่อยู่แล้วทุกแหล่งนะครับแต่ของเรานี่ ไม่มีนะครับ
ครับ อ
ค่ะ
ดีที่สุดในโลกเลยครับ
ืม
ค่ะ
อืม
คราวนี้พูดถึงการจัดงานอาบน้ำแร่แลระนองค่ะ ปีนี้เราจัดขึ้นเป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ แล้วก็ความเป็นมาของงานนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ว่า
ก็จัดมาต่อเนื่องทุกปีนะครับจัดมาต่อเนื่องทุกปีนะครับก็ถือว่าเป็นงานประจำปีของจังหวัดระนองเองก็ว่าได้อันเนื่องมาจากจังหวัดเราเนี่ย
อืม
มีวิสัยทัศน์ของเรานี่เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ แล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงาม
ครับ อืม
โดยเฉพาะการที่เรามีเป็นเมืองน้ำแร่ต้นแบบของประเทศ นะครับแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินี่ที่สวยงามที่ยัง
ครับ
virgin ยังสดยังสวยยังงามอยู่
อืม
นะครับก็ดังนั้นก็เราก็เอาจุดแข็งของเรานี่มาทำเป็นวิสัยทัศน์ของจังหวัดแล้วก็งานพัฒนาต่างๆก็งานออกมาในรูปมิติของการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เยอะแล้วก็การจัดงานครั้งนี้งานประจำปีของจังหวัดนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อ หลักจริงๆก็คือเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การพัฒนาจังหวัดและก็การ สร้างกิจกรรมประจำปีเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาส เปิดหูเปิดตาสร้างสีสันให้บ้านเมืองหลังจากเงียบเหงามาปี2ปีแล้วนะครับผม
อืม ครับ สำหรับการจัดงานปีนี้วางรูปแบบไว้กี่ส่วนยังไงบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
รูปแบบเหรอครับปีนี้นะครับเราจัดงานทั้งหมดก็10 วัน 10 คืนนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะแบ่งออกเป็น2ภาคส่วนก็คือ1การออกร้านโดยภาคเอกชนแล้วก็ ภาคราชการภาคเอกชนก็คือร้านค้าทั่วไปนะครับก็จะมีผู้ประกอบการภายในจังหวัดของเรานี่มาร่วมค้าขาย
ครับ
ค่ะ
บรรดา ผู้ประกอบการที่เป็นเศรษฐกิจฐานรากไม่ว่าแม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้งขายปลาหมึกย่างขายขนมข้างทางเราก็มาช่วยกันขายในงาน
อืม
นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ร้านค้าต่างๆอันนี้เป็นส่วนของการร้านค้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ ส่วนราชการปีนี้ที่มีการต่อยอดออกมาก็คือมีหน่วยงาน หลายกระทรวงประมาณ10กระทรวงที่มาร่วมออกงานโดยมาแสดงนิทรรศการของเราไม่ใช่เป็นนิทรรศการแบบเอาป้ายมาแปะแล้วก็นิ่งนะครับเป็นนิทรรศการเคลื่อนไหวมีชีวิตครับต้องเป็นยังไงต้องมาดูเองครับอันนี้
ครับ อืม <laughs> กะ
<laughs> ค่ะ คราวนี้ในส่วนของพิธีเปิดของเราจะมีขึ้นวันไหนแล้วก็สำหรับงานนี้ไฮไลท์เด่นๆเลยคืออะไรบ้างคะท่าน
โอ้โหไฮไลท์มันทุกไฮไลท์เลยนะงานเรา 10
ฮะ
อืม
วัน 10 คืนมันเป็นไฮไลท์ทุกวันเลย
ค่ะ
อืม
<laughs> อย่างเรื่องแรกก็คือเรื่องของ ขบวนแห่อำเภอซึ่งปีที่แล้วเราจัดเป็นปีแรกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากแต่เนื่องจากปีนี้ สถานการณ์โควิด
ครับ
ด้วยเราก็เลยต้องลดขนาดลงเป็น
อืม
อำเภอหนึ่งห้ามเกิน200คน
ค่ะ
อ๋อครับ
ก็คือมีขบวนรถสวยงามที่เล่า story ของอำเภอเช่นอำเภอนี้มีประวัติศาสตร์อะไรยังไงเขาจะนำเสนอเรื่องอะไรก็ในขบวนประกอบกันขบวนรถกับคนเป็นหนึ่งองค์ประกอบ
ค่ะ
แต่ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มีสถานการณ์โควิดเราอำเภอบางอำเภอจัดเต็มมาเป็นพันอย่างเงี้ยอันนี้เรา
อืม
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 บอกไม่พอเอาแค่อำเภอละ200และทุกคนที่มาเดินในขบวนรถนี่จะต้องมี ATK มาผ่านวัคซีนมา2เข็มอย่างน้อยอะไรอะไรแบบนี้นะครับก็คือเราก็ป้องกันคนของเราเต็มที่นะครับก็จะมีขบวนรถละวันแรกพอขบวนรถเข้ามาเสร็จแล้วก็จะมีการตัดสินให้ประกวดประขันตามลักษณะของการจัดงาน
ค่ะ
จากนั้นก็สู่พิธีเปิดก็ไม่มีอะไรครับปีนี้ก็ลดขนาดลง
อืม อืม
นะครับเปิดเสร็จปุ๊บเราก็จะไปเปิดดูร้านค้าของส่วนราชการต่างๆก็ส่วนราชการต่างๆที่สำคัญก็คือกระทรวงทรัพย์อย่างนี้เขาก็จะมาจำลองเรื่องของ
ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวยกแหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดมาไว้ในงาน
ครับ
นะครับที่สำคัญนะครับเรือนจำอย่างนี้ไม่เคยออกมาร่วมงานเขาก็ออกมาร่วมเอาผลิตภัณฑ์ออกมานะครับอย่าง
ค่ะ
อืม
พัฒนาชุมชนเขาก็มาจัดตลาดย้อนยุคแบบนี้ก็เอาพ่อค้าแม่ขายที่เป็นคนในบ้านเรานี่แหละมา เอาสินค้ามาแสดงมาขายแต่ที่สำคัญก็คือ แต่งกายย้อนยุคเนาะให้บรรยากาศมันย้อนๆ
ค่ะ
อืม
ไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ในส่วนของขบวนแห่
ส่วนภาคบันเทิงก็ยังมีปกติครับภาคบันเทิงก็ยังมีปกติครับ
อืม
อืม
ค่ะ ขบวนแห่และพิธีเปิดจะมีขึ้นในวันที่เท่าไหร่คะท่าน
25ช่วงบ่าย 5 โมงเย็นครับ25ช่วง5
25เป็นพิธีเปิดนะครับ 25
25 5 โมงเย็น
ครับผม
ช่วงบ่ายนะครับ
โอเค
ด้านเรื่องของโควิดกันบ้างครับท่านครับเราเตรียมการไว้ป้องกันยังไงบ้างครับมาตรการ
เอาเรื่องมาตรการโควิดอันดับแรกก็หนึ่งต้องเข้าใจนโยบายของรัฐบาลก่อนนะครับ
ครับ
นโยบายของรัฐบาลก็คือเรื่องสุขภาพกับปากท้องของประชาชนหรือเศรษฐกิจเนี่ย มันสำคัญพอกันมันจะต้องเดินคู่ขนานกัน
อืม
นะครับ คราวนี้ประเด็นต่อมาก็คือศบคซึ่งเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของรัฐบาลก็ ไม่มีนโยบายที่จะปิดล็อก ปิดบ้านปิดเมืองอันนี้ไม่ทำเพราะมันเสียหายเยอะนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็อีกประมาณ 2-3 เดือนมันก็ก้าวสู่โรคประจำถิ่นนี่คือเชิงนโยบายนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
คราวนี้พอเชิงข้อมูลของจังหวัดระนองเองตอนนี้การระบาดของจังหวัดระนองอยู่ที่ลำดับที่60กว่าๆของประเทศครับประเทศไทยเรามี 70กว่าจังหวัดระนองอยู่ที่อันดับ60กว่าๆก็ถือว่าอัตราต่ำมากนะครับ
อืม อืม
ประการต่อมาก็คือคนระนองเนี่ยมีวัคซีนภาพรวมแล้ว 87% หมายความว่าคนระนองมีประชากร100คนเนี่ย87คนมีวัคซีนมีภูมิคุ้มกัน
อืม วัคซีนแล้วอ๋อครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เข็ม3ตอนนี้เรากำลังเร่งเข็ม3นะครับเข็ม1เข็ม2เราได้ 87% เข็ม3ตอนนี้เรากำลังกระตุ้นไปที่ได้ประมาณ 25% และกำลังเร่งกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีภูมิคุ้มกันหมู่ของเราก็มี ในกระบวนการจัดงานของเราเองพ่อค้าแม่ขายทุกคนที่มาขายของเนี่ยจะต้อง ATK มาก่อนไม่เกิน1วัน
อืม
นะครับ
ค่ะ
คนมาขายของนะ
ค่ะ
ครับ
ATK มาก่อนไม่น้อยกว่า1วัน
อืม
หลังจากเคลียร์แล้วมีใบรับรองแพทย์เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีป้ายแขวนคอให้ใบรับรองให้เป็นเครื่องหมาย
ครับ
อืม
ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการ
ค่ะ
ครับคราวนี้ในส่วนของผู้มาใช้บริการก็คือนักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะต้องผ่านมาตรการทางสาธารณสุขของเราทั้ง 4-5 ประตูนั้นอย่างเข้มข้นนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ในการจัดคอนเสิร์ตอะไรต่างๆก็มีการจัดเว้นระยะจัดโน่นจัดนี่กัน
ครับ
เต็มรูปแบบก็คือจัดงานสรุปว่าจัดงานภายใต้มาตรการสาธารณสุขเลยเคร่งครัดครับผม
ค่ะ
อืม
ก็เรียกได้ว่าอุ่นใจนะคะพ่อค้าแม่ค้าไปขายของก็อุ่นใจคนจะไปเที่ยวก็อุ่นใจเช่นเดียวกัน
ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็ฟังจากที่ท่านผู้ว่าเล่าให้เราได้ฟังค่ะโดยเฉพาะพิธีเปิดเนี่ยน่าจะมีทั้งในส่วนของการแห่ขบวนนะคะแล้วก็ท่านคุณผู้ชมที่จะเข้าไปก็เยอะกันพอสมควรเลย
ครับ
อืม
ค่ะอย่างนี้เรามีในเรื่องของการอำนวยความสะดวกการจราจรรวมไปถึงการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวค่ะมีการเตรียมการยังไงบ้างคะ
อ๋อตรงนี้ เรามีคณะกรรมการรักษาความสงบนะครับแล้วก็การเดินเราก็ไม่ได้ปิดบ้านปิดเมืองเราปิด โดยไม่รบกวนประชาชนการสัญจรปกติแล้วก็เราลดขนาดลง
ค่ะ
ปล่อยทีละขบวนสั้นๆแบบนี้นะครับก็คงจะมีการ
อืม
เขาเรียกว่า อาจจะ ขัดการจราจรบ้างเป็นครั้งคราวแต่ไม่ใช่ปิดนะครับไม่ใช่ปิดการจราจรนะครับส่วนการรักษาความ
ค่ะ
อืม
สงบเรามีทั้งตำรวจทหารแล้วก็อปพลชลบที่มาช่วยกันอำนวยความสะดวกในงานวางเป็นจุดๆเป็นกลุ่มๆนะครับ
อืม
อันนี้ขอให้มั่นใจในเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ มาตรการที่ดีอย่างของคนระนองอันนี้ต้องขอชื่นชมพี่น้องประชาชนโดยภาพรวมนะครับ
ครับ
ให้ความร่วมมือในมาตรการ DMHTT ดีมากเลย
ค่ะ
นะครับ
อืมครับ
ที่จังหวัดเราอยู่อันดับท้ายๆของประเทศท้ายๆนี่หมายถึงดีนะครับ <laughs> ผู้ติดเชื้อ
ครับ
ค่ะ
น้อย
<laughs>
นะครับก็คือ เปอร์เซ็นต์ความร่วมมืออะไรต่างๆสูงมากไม่ว่าเป็นวัคซีนตอนนี้เราเร่งเข็ม3เนี่ยเราเร่งในกลุ่มของกลุ่มเป้าหมายที่สุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะกลุ่ม608ก่อนนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
เพราะว่ากลุ่มเหล่านี้ถ้าเกิดเขาติดเชื้อนี่เขามีโอกาสสุ่มเสี่ยงสูงนะครับ
อืม ครับ
ประมาณครับ
ครับการจัดงานครั้งนี้จะส่งผลดีต่อภาคธุรกิจเศรษฐกิจของจังหวัดระนองอย่างไรบ้างครับท่านครับ
แน่นอนครับเรามีโอกาสได้แลกเปลี่ยนสินค้า ที่เป็นของพื้นเมืองของเราเนี่ยโดยเฉพาะพวกโอท็อปพวก
อืม
อาหารพวกอะไรเหล่านี้ก็จะได้ออกมาแสดงสินค้าเกิดช่องทางการซื้อการขายกันนะครับนั่นประเด็นที่หนึ่ง นะครับส่วน ในร้านไม่มีการกินอาหารนะครับเป็นการซื้อห่อกลับบ้านนะครับ
ค่ะ
อ
อื
อันนี้
ืม
ม
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับไม่มีการนั่งกินในร้านนะครับ
ค่ะ
อืม
งานนี้มีพ่อค้าแม่ค้ามาเปิดร้านมาออกบูธกันเยอะไหมคะท่าน
ก็เยอะเยอะเยอะนะครับก็เต็มถนนนั่นแหละเต็มถนนแล้วก็ตรงเกาะกลางก็จะเป็น
อืม
เราเปิดโอกาสให้รากหญ้าของเราที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายจรใน ระดับรากหญ้าในพื้นที่ของเราพวกรถเข็นพวกอะไรนี่มาได้ครับผม
อืมค่ะ
อืมนะครับ
คือคนระนองได้มีโอกาสทุกระดับนะครับผม
ค่ะ แล้วอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดว่าตอนนี้ชาวสุราษฎร์หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงฟังอยู่นะคะอยากจะไปเที่ยวงานอาบน้ำแร่แลระนองแล้วบางทีอาจจะไปพักสักหนึ่งคืนมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่จะเชื่อมโยงจากจุดนี้ได้อีกไหมคะท่าน
โอ้โหเยอะแยะเลยครับคืนเดียวเองเหรอ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มีที่ท่องเที่ยวอื่นๆไหมคะ
คืนเดียวดิ คืนเดียวนี่ยังไม่ได้อะไรเลยนะเรามีพื้นที่ต้อง
โอ้แสดงว่ามีที่ท่องเที่ยวเยอะเลยใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับอย่างน้อยต้อง2 คืนครับคือเอาง่ายๆเอาผมสรุปง่ายๆคืนแรกบนบกคืนสองบนทะเล
ครับ
นี่
อ๋อครับ
ไม่งั้นถ้ามาคืนเดียวก็ได้ที่ใดที่หนึ่ง
อืม
เท่านั้นก็ที่ใดที่หนึ่งก็เที่ยวแบบชะโงกทัวร์นะครับเข้าใจไหมครับ
อืมครับโจ๊กตัวครับ
ค่ะ
ชะโงกชะโงก
ค่ะ
คือไม่ได้ลงดูอ่ะชะโงกดูแล้วก็ผ่านืชะโงกดูแล้วก็ผ่านนี่วัน
อ ม
ก็
เดียวครับ
ค่ะอ่ะสมมติไป 3 คืนเลยค่ะท่านเที่ยวที่ไหนดีคะ
เพราะฉะนั้น ต้อง อ๋อถ้ามาทั้งคืนบนบกเหรอ
ค่ะ
บนบกเราก็มี อันดับแรกคือไปเที่ยวกลางวันให้เหนื่อยนะ
ค่ะ
ครับ
เรามาที่บ้านเจ้าเมืองระนองมาที่บ้านเซียนสือมาที่พระราชวังอันนี้ในเมืองเลยนะครับ
ค่ะท่าน
มาที่พระราชวังมาที่ภูเขาหญ้าคุณเที่ยวกันให้เหนื่อยเลยนะ
อืม
อืมค่ะ
เที่ยวให้เหนื่อยจนอ่อนแรงเลยจนประมาณสัก 4 โมงเย็นคุณ
ค่ะ
ครับ
ไปแช่น้ำแร่
อืม
ไปแช่น้ำแร่คุณจะได้แรงจากการที่กล้ามเนื้อได้ผ่อนคลายจนคุณรู้สึกได้ว่าโอ้น้ำแร่นี่มันกระตุ้นมันทำให้เลือดไหลเวียนมันทำให้ผิวพรรณสดใสจริงๆแบบนี้นะครับคุณจะรับสัมผัสได้ไม่รู้จะ
ค่ะ
อืม
โฆษณายังไงดี
ค่ะ
ครับ
แต่ไปเที่ยวให้เหนื่อยไปเที่ยวให้เหนื่อยแล้วไปแช่ นะครับอันนี้วันแรกบนบกวันที่สองเราไปเกาะพะยามครับไปเที่ยวเกาะพะยามก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวบนบกอีกเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้บนเกาะอีกเยอะนะครับ
ครับ
อย่างน้อยก็2 คืนครับถึงจะถือว่าค่อนข้างจะเพียงพอแต่ถ้ามีคืนที่สามด้วย
อ๋อ
ครับ
เรายังมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแบบประเภท ไร่กาแฟประเภทจุดชมวิวอะไรอีกหลายแห่งหลายอำเภอครับ
อืม
อืม
จริงๆแล้วต้องพาคนที่รักมาด้วยนะครับมาในรูปแบบคนรักหรือครอบครัวเนี่ย
แต่ว่า ครับ อ่า
มาคุณมาใช้เวลาที่นี่อย่างน้อยสัก2-3 คืนผมว่าคุ้มครับมาที่ระนอง
อืม
ค่ะ
ครับ
ชิลๆนะครับแต่ถ้ามาแบบชะโงกทัวร์นี่ผมก็เสียดายโอกาสเนาะดูแวบๆๆแล้วก็ผ่านดูแวบๆแล้วก็ผ่านแบบนี้
อืม ครับแต่ว่าครับแต่คนไปเนี่ยส่วนใหญ่จะสนใจเรื่องอาหารการกินครับที่นั่นมีอะไรเด่นๆไหมครับ
อ๋ออาหารการกินก็แน่นอนครับเราเมืองทะเลเมืองประมงครับ
ค่ะ
แน่นอนเลยครับท่านจะกินกุ้งหอยปูปลาครบครับ
<laughs> มีครบนะครับ
ไม่ ครบและก็สดไม่ผ่านฟอร์มาลิน
อืม
อืมระนองอ่ะ
อ่ะเรียก
แน่นอนยกเป็นตัวขึ้นมาจากประมงปุ๊บพอน็อกเสร็จยังไม่ต้องผ่านถ้าเราไปกินอยู่แถวจังหวัดอื่น แถวเหนือเหนือขึ้นไปนะครับแถวภาคกลางไปแล้วอะไรพวกเนี้ยอาจจะผ่านกระบวนการอะไรบางอย่างมาซึ่งผมไม่ก้าวล่วงกันแล้วกันแต่ของเราผมโฆษณาอย่างเดียวว่าสดสดจากน้ำขึ้นมายังไม่ผ่านสารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
อืม
มีทุกอย่างกุ้งหอยปูปลา
ครับ
อ่ะโอ้โหท่านผู้ว่าโฆษณาเอาไว้น่าไปเที่ยวมากๆทั้งในเรื่องของอาหารแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ
ครับ
สุดท้ายค่ะให้ท่านได้เชิญ
อย่ากินเยอะอย่ากินเยอะนะครับมันจะอ้วน
<laughs> อันนี้ฝากพี่บ่าวเกลี้ยงใช่ไหมคะ <laughs> สุดท้ายให้ท่านได้ฝากเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงนะคะไปเที่ยวงานนี้กันรวมไปถึงให้ชาวจังหวัดระนองเนี่ยเตรียมตัวต้อนรับในฐานะเจ้าบ้านที่ดีด้วยนะคะเชิญค่ะ
<laughs> เชิญท่านผู้ว่าครับ
พี่น้องคนระนองครับเรา จะเปิดบ้านเปิดเมืองของเราเพื่อให้คนข้างบ้านเราได้มาชมบ้านเราบ้างก็ขอให้พวกเราต้อนรับด้วยความเป็นมิตรนะครับพวกเราจะต้องมีมาตรการป้องกันทางสาธารณสุขอย่างเต็มที่นั่นคือวัคซีนอย่างน้อย2 เข็มมี ATK นะครับส่วน เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงที่จะมาเที่ยวระนองนะครับ การเข้าประตูอาจยากลำบากหน่อยถ้าท่าน จะมีการตรวจค่อนข้างจะเข้มนะครับประมาณว่าขอดูใบวัคซีนหน่อยมีล้างมือมี
ค่ะ
อะไรนะวัดอุณหภูมินั้นเรื่องปกติ แต่อาจจะเพิ่มขั้นตอนในการขอดูโน่นขอดูนิดหน่อยนะครับ
ครับ
ท่านก็อย่าเคืองนะครับ
ค่ะ
เพราะคนมาก็ต้องชัวร์คนขายก็ต้องชัวร์กลับไปไม่มีดราม่ากันว่าโอ้ยไปติดมาจากโน่นจากนี่
อืม
อืม
นะครับคือมั่นใจทั้งคนอยู่มั่นใจทั้งคนมานะครับ
ครับ
ความเชื่อมั่นครับ
ค่ะ
อืมครับผม
ก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวนะครับ ขอเชิญชวนมาเที่ยวระนองในงานอาบน้ำแร่ระนอง มาดูซิว่าน้ำแร่ระนองเนี่ย มันสามารถแปลจากน้ำกลายเป็นเครื่องบำรุงผิว กลายเป็นเครื่องสำอาง กลายเป็นเครื่อง ยาได้ยังไงนะครับ
ค่ะ
ครับผมเอาเลยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่ามากนะครับที่ให้เกียรติทางรายการแหล่งข่าวชาวใต้นะครับ
ครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับบักเที่ยงกับหญิงอ้อมครับ
ค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ